สวัสดีค่ะกลับมาอีกครั้งกับ AW Artwall ค่ะก็รอบนี้เปิดบนรถอีกเช่นเคย วันนี้เราเดินทางกันไปกัน
หัวหินครับ
ยัง ยังไม่ลงไป
รีบรีบรีบ
ข้างหลังเขารีบนะคะ ก็สมาชิกค่อนข้างจะเกือบเหมือนเดิมเหมือนรอบที่เราไปจันทบุรีนะคะ ทุกคนแต่รอบนี้มีเพิ่มเติมค่ะ เป็นน้องริมนะคะ เป็นคนขับรอบที่เราเป็นพี่อิดแนะนำสมาชิกว่ามีใครกันบ้างนะคะ ทุกคนเริ่มจากสองค่ะ
ดิวครับ
บอลครับ จุนครับ
รอบนี้เราไปเป็นเป็นบ้านลูกค้านะคะ ทุกคนอยู่ใน
อำเภอไม่แน่ใจเลยอำเภอตำบลวังพงครับวังพงหัวหินครับหัวหินครับ
อ่าโอเคก็เดี๋ยวไปดูทีนะคะว่าบ้านลูกค้าเนี่ยเป็นยังไงแล้วตัวผนังเนี่ยที่เราจะวาดเนี่ยเป็นยังไงกันนะคะไปเดี๋ยวไปดูกัน โอ้เดาว่าหลังคาแดงชัวร์
ครับจะวางของ
ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในบ้านของลูกค้ากันแล้วนะทุกคน ซึ่งห้องนี้นะคะทุกคนเป็น home theater ค่ะ ก็คือเป็นห้องดูหนังเนาะซึ่งด้านหลังเรานะคะ เป็นผนังที่เราจะมาวาดกันค่ะ นี่ ใหญ่ๆสีเทาผนังเต็มๆผนังนี้เลยเนาะซึ่งมีความยาวประมาณเท่าไหร่นะพี่ดิว
ห้าเมตรครับ
มีความยาวทั้งหมด ห้า เมตร และสูงประมาณ สาม เมตรนะคะ อันนี้คือเดาคิดว่าประมาณ สาม เมตรนะทุกคน
ถูกต้องถูกต้อง
ก็ตัวผนังเดิมมันเป็นสีเทาเนาะแต่ว่ารูปที่เราจะวาดกันเนี่ย background มันเป็นสีดำโทนมันมืดเราก็เลยต้องลงสีดำก่อนตอนนี้เป็นขั้นตอนของการเตรียมผนังนะทุกคนแล้วก็
บอลต้องระวัง เอาผนังมาลอกลงมา
ติดนิโต้กั้นไว้ก็คือเราจะ
ลอกใช่ไหม
protect ตัวผนังแล้วก็ทาแค่ผนังตรงกลางเท่านั้นเป็นสีดำนะทุกคนตอนนี้ก็เลยเตรียมการโดยการทาผนังก่อนไปเดี๋ยวไปดูกันก็เดี๋ยวเราใช้สีดำกลิ้งรองพื้นก่อนก่อนนะคะ
ไม่ไม่ไม่ ถ้าไม่งั้นพี่บอลติด
ทุกคนไปกลิ้งกัน และเราก็ ทำอะไร
เอาไปเลย
และเราก็ลงสีรองพื้นสีดำนะคะ ทุกคนมีที่เราบอกกันครบเต็มทั้งผนังนี้เลยเนาะนะทุกคน
ใช่ เราก็เลยลองพื้นเป็นสีดำไว้ก่อนอ่า
ประมาณนี้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเพ้นกันเลยดีกว่าไป ตอนนี้เราได้เริ่มร่างรูปกันแล้วนะคะทุกคนดูออกกันไหมคะว่าเป็นรูปอะไรอ่ะ
เอเลี่ยนปะทะพรีเดเตอร์
แจ็คสเปโร่แน่นอน ผม dreadlock ทรงเนี้ยหรือหน้าหน้ากากเนี้ยต้อง Star Wars เป็นดาร์ธเวเดอร์ไม่พูดอะ ไม่เคยดูไง
อะไรนะเออใช่
หรือไม่อันนี้เหมือนมาก
องค์บาก
ไม่ Jurassic Park ไม่ใช่ไดโนเสาร์
เออเนี่ย
เหมือนปะ
ใช่
เหมือนปะเหมือนปะ Jurassic Park แล้วก็อ่า
เออเล่นอะไรตายให้พวกไปฟังคนเดียวเล่นคอเวที
ไม่อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็เริ่มร่างกันไปแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเห็นโครงเป็น character สองตัวซ้ายขวาเนาะ
เห็นไหมเนี่ย
ซึ่ง
ผู้ชมเห็นปะ
เห็นลางๆนะทุกคน เห็นลางๆน้องก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นแจ็คสเปโร่ที่สวมหน้ากากของดาร์ธเวเดอร์ไม่ใช่
ใช่เออ ให้เพื่อนๆเดาว่าเรื่องอะไรตอนวาดเสร็จแต่ว่า
ไม่ก็เนี่ยผม dreadlock ไงแล้วก็มีเล็บเป็นวูล์ฟเวอรีน
คนดูยังไม่รู้เลยคืออะไรวะ
ผม dreadlock ไง
ล่างไป
แล้วก็มีเล็บเป็นวูล์ฟเวอรีนเนี่ย
อ่าอันนี้ตัวอะไรนะที่บอก
ของ Jurassic Park
ปาร์ค
เป็น T-Rex
ไดโนซอรัสเออ
เห็นว่าเห็นว่าใครไปดูนึงเป็น T-Rex นะคะทุกคนไม่ใช่
อันนี้คือคนที่ไม่เคยดูหนังเรื่องนี้นะแต่ว่าเรายังไม่เฉลยเดี๋ยวเราค่อยดูตอนที่วาดใกล้เสร็จ
ยังไม่บอกอีกเหรอ
ไม่บอกค่อยค่อยดู
เราไปลงสีกันต่อดีกว่าแล้วคนจะเริ่มเห็นว่ามันเหมือนอะไร
เดี๋ยวเราค่อยขึ้นแบบตอนใกล้ๆจะเสร็จให้ดู
ว่าเหมือนหรือเปล่า
เออใช่
ถ้าไม่เหมือนก็คือแก้แบบทีหลัง
ก็คือคนละเรื่อง
โอเคอ่ะไป ว้าว ไปเพ้นต่อค่ะทุกคนไป เอาละค่ะ ตอนนี้เรากำลังลง ตัวเล็บนะคะของวูล์ฟเวอรีนนะคะทุกคน ไม่ใช่ สรุปเป็นตัวอะไรนะ จะเฉลยหรือยังก่อน
นักล่านักล่า
เป็นนักล่านะคะ ได้ลงสีพื้นก่อนสีหลักๆของตัวดาบไปแล้วแล้วก็เรากำลังคัดพวกแสงเงาเนาะมีความเก่าๆเคอะๆนิดนึงก็ใช้ตัวฟองน้ำช่วย tap ให้มันรู้สึกว่ามีความเก่าๆกระด้างกระดางนิดนึงก็ tap tap ไปนี่แล้วก็จะ blend ออกให้มีการ gradient สีแล้วใช้ฟองน้ำด้านอ่อนเพราะด้านอ่อนมันก็จะละมุนกว่าคือนี้ใกล้ๆไงจริงๆมองไกลๆมันสวยค่ะทุกคนสวยแล้วใช้พู่กัน dot ด้วยช่วยเสริมก็ใช้หลายๆเทคนิคในการผสมกันก็ช่วยเพิ่มตัว texture ให้ก็จะเป็นดวงๆนิดนึงก็จริงงานนี้ค่อนข้างจะเป็นภาพ realistic นะทุกคนก็เคยแล้วดูเทคนิคสีน้ำคราวนี้ก็มาดูเทคนิคภาพ realistic แบบแน่นๆ
ตรงอันนี้ก่อนได้ตรงเหมือนเล็บเนี่ย ถ้าเราซูมใช่ป่ะมันจะมีชั้นบน
อืม
ใช่ชั้นบนตะปุ่มเนี่ยอันนี้หนึ่ง แล้วชั้นใหญ่ที่มันครอบอยู่อย่างเงี้ยอีกทีหนึ่ง
เรียกว่าเห็นภาพครบแหละไม่ต้องเดาแล้วเป็นตัวอะไรนะทุกคนเดี๋ยวเราจะถอย ไปอีกมุมนึงให้ทุกคนดู เอามาเอามาใส่ใส่เผื่อจะหันมาบ้าง
เพื่อน
โอ้โห หัวเป็นหัวเพิ่งเห็น
อืม
เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยเรา <laughs> อ่ะทุกคนก็ดูออกยังว่าเป็นไรทุกคนเดี๋ยวให้พี่ดิวต่อดีกว่าพี่ดิวเรียกว่าเป็นชั้นเซียนเรื่องการดูภาพยนตร์ต่างๆสรุปคือ
โอ้ยจริงเหรอ เป็น เอเลี่ยนปะทะพรีเดเตอร์ครับนี่ภาคแรกภาคแรก
อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่กอซิล่าไม่ใช่
ก่อนหน้านั้นที่เราพูดไป
ทีเล็กไม่ใช่
แจ็คสเปโร่
ดาร์ธเวเดอร์กับแจ็คสเปโร่นะคะทุกคนสรุปเป็นเอเลี่ยนปะทะพรีเด
พรีเดเตอร์อ่า
เตอร์นะคะทุกคนเดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ดูดีกว่าว่าแบบที่เรา paint เนี่ยจริงๆหน้าตาเป็นไงนี่แบบเต็มๆก็คือเป็นเอเลี่ยนหันข้างและพรีเดเตอร์หันหน้าตรงนะเป็นตามแบบเลยขึ้นโครงแล้วก็ลงน้ำหนักไปเลยบางส่วนซึ่งพี่ดิวก็กำลังขัดส่วนหัวนี่เห็นว่าเริ่มแบบแสงเห็นผิวขรุขระของตัวกะโหลกข้างบน สุดยอดจริงๆเป็นหน้ากากใช่ไหมตัวนี้
ใช่หน้ากากมัน
มีรอยบากนิดนึงจริงรอยบากที่เห็นนี่ไม่ใช่ใครทำนะจริงๆเป็นทีเล็ก <laughs> ข่วน
ติดใจอะไรทีเล็กเนี่ย
<laughs> ไม่จริงคือเล็บตัวเองไปข่วนหน้านะตอนเกาหัวแล้วเป็นรอย
<laughs> ติดใจทีเล็ก แบบสงสัยว่าเอ๊ยยังไงดีว่า
เลยข่วนหน้ากากอ่ะไม่ใช่เดี๋ยวเราดูอีกทีตอนเราเลิกงานสำหรับวันนี้แล้วกันเนาะ หนึ่งวันค่ะทุกคน
ยังไม่ติดไมค์
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บเรียบร้อย
ยังไม่ติดยังไม่ติดไมค์ อ่าได้มาอ่าทุกคนขอบคุณครับ
อะไรเนี่ยโอ้โหใส่เสื้อก็อยากวุ่นวายไปหมดทุกคน
น้ำไว้นี่ดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้มากิน
ก็วุ่นวายนิดนึงนะคะตัดหน้ากล้องไปมาก็หนึ่งวันค่ะทุกคน
อุ้ยกระดุมหลุดแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ย ร้อยวันพัน
สารพัด
ร้อยวันพันเหตุการณ์
หนึ่งวันค่ะ
หนึ่งวันครับแล้วหนึ่งวันแล้วพรุ่งนี้มาต่ออีกวัน
ใช่เดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้ค่ะไป
ฮะจบแล้วเหรอ
เรามาเริ่มการทำงานวันที่สองกันค่ะทุกคน
อ้าวเร็วเลยอะ
เริ่มแล้ว
โอเคเรามาไวไปไวไปเลยครับ
ไปเดี๋ยวไปเริ่มเพลงกันและยัง
อ้าวอะไรวะ
<laughs> และพี่ดิวบอกว่าอยากเสร็จตอนบ่ายสองนะคะทุกคน
เออใช่ใช่ใช่บ่ายสองก็ได้ครับ
ซึ่งตอนเนี้ยเที่ยงนะคะทุกคน
ครับเที่ยงสิบแล้ว
ไปไปเพลงกัน และตอนนี้ก็ล่วงเลยเวลาที่พี่ดิวได้กล่าวไว้ข้างต้นแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาเอิ่มสามโมงใช่ไหม
บ่ายสามแล้วครับ
บ่ายสามค่ะทุกคน
อืม
ก็อย่างที่เห็นรูปใกล้เสร็จใช่ไหมพี่ดิว
ใกล้มากเลยครับโหใกล้มาก
ก็ใกล้เสร็จก็คาดเดาเลื่อนเวลาไปจากบ่ายสองเป็นสี่โมง
ครับผมทบ
อีกหนึ่งชั่วโมง
ทบไปเท่าตัว
<laughs> ก็เดี๋ยวมาดูว่าสี่โมงเนี่ยจะเรียบร้อย เสร็จดังหวังไหมอะทุกคน
ไม่ได้ไม่ได้กดดันใช่ไหม
ไม่ไม่ก็เราแค่คาดเดาประมาณนั้นไป
พี่เรียกว่าดี
จากที่พี่ดิวกล่าวไว้ว่าเราจะเสร็จตอนสี่โมงนะทบเวลามันสองชั่วโมงตอนนี้
เป็นหกโมงครับ
เลยไปสองชั่วโมงค่ะทุกคนแต่ก็เสร็จสวยงามก็เก็บของทุกอย่างคลีนเรียบร้อยให้ทุกคนได้ดูผนังเต็มๆเนาะไม่มีอะไรกองเรียบร้อยแล้วก็ใช้ช่วงสุดท้ายเก็บ detail แบบละเอียดยิบทุกจุดเรียกว่าตาแตกไปเลยเหล็กเป็นเหล็กเมื่อกี้พี่บอลบอกว่า
ใช่ ตาแตก พี่บอล
<laughs> ใช่
<laughs> โอ้โห
หน้ากากเหล็กเป็นเหล็กเนาะอะไรเงี้ย
ใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้
โอ้เหมือนเหล็ก
ก็ยังไงก็ ขอขอบคุณทางคุณลูกค้านะคะที่อำนวยความสะดวกต่างๆให้เรามาเพ้นท์ผนังภายในห้อง
ครับผม
home theater ของเขาเนาะแล้วก็ยังไงก็ให้พี่ดิวฝาก
ใช่ ผลงานช่องทางการติดต่อของพวกเราด้วยนะครับตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจหรือว่าช่อง Channel ต่างๆนะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจว่าทำเป็นห้อง home theater หรือว่าอะไรพวกนี้สามารถเลือกแล้วก็ ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับผมอาจจะเป็นรูปต่างๆได้เลยใช่ใช่
อืม ทำไหนมายังไงอะไรเงี้ย โอเคไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนกันนะคะทุกคนรอบหน้าจะไปที่ไหนฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ติดตามด้วยครับ
วันนี้ สวัสดีค่ะ ไปแล้ว นี่ไงเหมือนโปสเตอร์เลยเนี่ย
ใช่ไหม แสดงแสดงเด่น
ค่ะทุกคนเราก็ได้เพ้นเสร็จไม่ใช่ <laughs> ไม่ได้เพ้น
ใครเล่าใครเล่า อันนี้เกะกะเปล่าอันนี้เกะกะออกได้
เป็น prop นะคะทุกคน นี่คืออะไรโพสเหรอ
มี <laughs> อยู่เฉยๆไม่ทำอะไรครับดูหน้ากล้อง